ผมว่าเห็นนะ นี่ครับผมอยู่กับผมแก๊งเบาๆนะครับผมเบียร์เบาๆนะครับวันนี้ผมจะมาแกล้งเสี่ยตันและยายนะครับ ผมจะเอาลูกโป่งนี่แหละใส่น้ำนะแล้วก็ จะหลอกสองคนนี้บอกว่า ถ้าใช้ส่องดวงอาทิตย์ได้อะมันจะเป็นเลนส์สามารถมองดวงอาทิตย์ได้ จะเอาลูกโป่งนี้ใส่น้ำ ถ้าสองคนนี้มองเสร็จผมก็จะเอาเข็มจิ้มน้ำให้แตกใส่หน้านะ เสี่ยตันมันยังไม่รู้กับยายยังไม่มีใครอยู่บ้านนะเสี่ยตันมันอยู่ในห้องนะเดี๋ยวผมเรียกเสี่ยตันมาก่อน ต้องทำหน้าแบบจริงจังหน่อยนะเสี่ยตันมันระแวงผมทุกวันนะทุกวันเนี้ย มันระแวงผมทุกเวลาผมจะแบบต้องจริงจังหน่อยนะ ต้องแบบหลักการต้องเต็มร้อยนะ ไม่งั้นไม่ได้นะเสี่ยตันมันจะแกล้งผมนะ ใส่น้ำเยอะๆหน่อยนะ เอาให้ท่วมตัวไปเลยทีนี้ เสียวว่ะ เสียวว่ะ พอนะครับพอนะครับ พอจุกตายไปเลย เดี๋ยวผมจะแบบแกล้งเฮ้ยเดี๋ยวเสี่ยตันมันจะออกมาถ้ามันได้ยินเสียงผมตกใจนะ เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โห เสี่ยตัน โอ้โหมาดูนี่มาดูนี่ โอ้ลูกโป่งนี่มันโอ้โห เฮ้ยทำไมซูมมันเหมือนเลนมองดวงอาทิตย์เลยวะ ไม่มีใครบอกเลยเหรอวะ เฮ้ยมาดูนี่เร็ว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  เฮ้ยมันดูพระอาทิตย์แล้วมันแบบมันเหมือนแบบเห็นอวกาศเลยจับดูจับดูต้องจับเองจับสูงสูงหันหน้าไปฝั่งโน้นจับดูสูงสูงเห็นเปล่าไม่ต้องหันตรงๆนี่แบบเนี้ยเห็นเปล่าแบบเนี้ยได้เปล่าเห็นเปล่า เก็บไปแล้วหนึ่งแต้มแล้วทุกคนก็เดี๋ยวแต้มที่สองเดี๋ยวรอให้พื้นแห้งก่อน เสียตันมานี่ก่อน เสียตันมานี่ก่อนเร็ว เร็วเร็ว เดี๋ยวเองไปเปลี่ยนเสื้อนะเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราแกล้งยายบ้างโอเคไหมเดี๋ยวเราลองแกล้งยายไปทุกคน เดี๋ยวรอหาสถานที่ก่อนนะยายไปซื้อของเดี๋ยวยายมา เดี๋ยวเราจะไปแกล้งยายตรงหน้าบ้านดีกว่าให้เสียตันไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะไปทุกคน เบาๆเบาๆเบาๆของยายต้องหนักหน่อยนะ ของยายต้องหนักๆหน่อยนะเข้าใจปะ เปิดเบาๆเปิดเบาๆนี่ ของยายต้องหนักๆพอ ทุกคนไป ยายมาแล้วนะแต่ยาย นู่นแต่ห้องครัวนู่นนะ เตรียมเรียกยายนะ ยาย
เรียกยายมา
หน้าบ้านนะหน้าบ้านนะมาหน้าบ้านเลยนะ โอ้ยาย นี่ยายมาดูนี่เขาบอกว่า ไอในอันเนี้ย
อะไรอ่ะ
ไม่ผมเห็นในเน็ตอะในเน็ตมันบอกว่าไอ้ลูกโป่งเนี่ยมันสามารถแบบส่องดูพระอาทิตย์ได้เลยมันเหมือนแบบที่เขาส่องดวงจันทร์กันอะ ยายเล็งดูดิอะ
โอ้ยมาส่องตากูแล้ว
ยายดู ไม่ยายต้องย่อเข่าหน่อยยายต้องย่อเข่าหน่อยย่อแบบนี้ย่อแบบนี้มันจะเห็นดีๆเร็วอ่ะเห็นเปล่ายายเห็นเปล่า
โอ้มาส่องตาแสบตาหมดแล้ว
เห็นเปล่ายาย ไม่ดูตรงลูกโป่งดิเห็นเปล่า
เออเห็นแล้ว
เห็นเปล่าดูดีๆผมว่าเห็นนะยาย
โอ้ ย ไอ้ห่านี่เล่นอะไรของมึง วะ
No, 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 no.
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
แต่ว่าผม
ตายแล้วกู
โอ้โหแต่ผมว่าไม่เห็นชัด
มึงหลอกกูเหรอ
เฮ้ยเสียตันโอ้คุณไม่ช่วยผมรับผิดชอบอะไรเลยเหรอ
หานี่ เลย
ยายแผนนี้มันเป็นแผนของเสียตันนะยายนะ
เดี๋ยวกูเอาคืนมาแน่เดี๋ยวก่อน ระวังให้ดีเลยเอาคืนมัน
สรุปว่าวันนี้เราแผนการของเรา สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะ ก็หลังจากนี้ไปเราก็ต้องแบบใช้ชีวิตแบบหวาดระแวงนะเพราะว่า <laughs> เราไม่รู้ว่าจะโดนสองคนนี้แก้เมื่อไหร่นะรู้สึกแบบ มีความสุขมากวันนี้ที่ได้แกล้งสองคนนี้นะก็ เสียตันมันโดนไปแล้ว มันก็คงจะแค้นผมแหละมันเป็นคนแค้นฝังหุ่นนะก็ ไปเดี๋ยวไปรอดูก่อนว่า EP หน้าผมจะหาอะไรมาแกล้งสองคนนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ